พี่ก๊อฟเป็นอะไร
ถ่ายท้อง
ถ่ายท้อง เดี๋ยวไปเอายามากินเร็ว
ยาอะไรอ่ะ
ยาสมุนไพร นี่ค่ะ ยาเหลืองปิดสมุทรช่วยบรรเทาอาการท้องเสียแบบไม่ติดเชื้อ ก็คือไม่มีไข้แล้วก็ไม่มีถ่ายเป็นมูกเลือด รับประทานครั้งละ หนึ่งพัน มิลลิกรัม ทุก สามถึงห้า ชั่วโมงค่ะ แล้วก็ถ้าทานแล้ว หนึ่ง วันอาการยังไม่ดีขึ้นก็ควรไปพบแพทย์นะคะ